จนถึงขณะนี้เท่าที่ผมติดตาม คิดว่าไม่มีผลกระทบกับการที่จะพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญในวันที่ สิบเจ็ด กับ สิบแปด ซึ่งอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ ยังสามารถเดินหน้าต่อไปได้ แล้วก็ต้องถือว่าการแก้รัฐธรรมนูญนั้น เป็นนโยบายสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ของพรรคร่วมรัฐบาลไปแล้ว แล้วก็ถึงขั้นได้มีการยื่นร่างแก้รัฐธรรมนูญเข้าสู่การพิจารณาแล้ว แล้วก็ ก็สภาเองก็ยืนยันชัดเจนแล้วว่าวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด จะมีการพิจารณาในวาระที่หนึ่งแล้วก็นำร่างของไอรอไอลอเข้ามาร่วมพิจารณาด้วย ส่วนรูปแบบไหนนั้นเป็นรายละเอียด เพราะนั้นการแก้ไขรัฐธรรมนูญยังสามารถเดินหน้าไปได้ ส่วนการที่ มีผู้ไปยื่น ขอให้ท่านประธานรัฐสภาได้บรรจุวาระเข้าสู่ที่ประชุมร่วมของรัฐสภา เพื่อพิจารณาให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญสามร่างขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่นั้น อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ที่จะทำได้ แต่ว่าการแก้รัฐธรรมนูญเราก็ต้องเดินหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคร่วมรัฐบาลไม่ควรมีอุปสรรคอะไรอีกเพราะเป็นนโยบายแล้ว แล้วก็ถึงขั้นยื่นร่างเข้าสู่ที่ประชุมไปแล้วนะครับ แต่ส่วนถ้าสมมติว่าขั้นตอนกระบวนการจะต้องไปถึงขั้นส่งศาลรัฐธรรมนูญอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ จะต้องติดตามต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรหนึ่งจะมีการบรรจุญัตติหรือไม่ สองถ้าบรรจุญัตติแล้วเนี่ยที่ประชุมรัฐสภาจะมีมติให้ส่งหรือไม่ ยังจะต้องผ่านด่านอีกสองด่านเป็นอย่างน้อย และสามรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยว่าอย่างไรด้วยนะครับ
มันจะทำให้ภาพรวมแบบเหมือนรัฐบาลเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยป่ะฮะ กระทบกับการชุมนุมอะไรอย่างเงี้ยด้วย
พรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ไปเล่นเกมด้วย นะครับ เราตรงไปตรงมาว่าเราอยากเห็นการแก้รัฐธรรมนูญตามวิถีทางที่เราได้พูดมาแล้วก็ในส่วนร่างพรรคร่วมรัฐบาลสามารถเดินหน้าต่อไปได้ เพราะมีความชัดเจนโดยตัวของมันอยู่แล้วนะครับว่าคือการแก้มาตรา สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็การตั้งสสรขึ้นมา รวมทั้งในส่วนของการที่จะระบุชัดเจนว่าหลักใหญ่คือต้องไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสอง ที่ว่าด้วยรูปแบบของรัฐคือ ประเทศไทยปกครองด้วยการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแล้วก็ไม่แตะหมวดสองที่ว่าด้วยพระมหากษัตริย์อันนี้จะเป็นจุดยืนที่มีความชัดเจน